จากชุมชนศรีดอนชัยที่อำเภอเชียงของ เราเดินทางต่อไปอีกเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็มาถึงเมืองโบราณเชียงแสนครับ แต่หากจะมาแค่เที่ยวชม แวะถ่ายรูปเช็คอิน แบบชะโงกทัวร์ก็ดูจะกระไรอยู่ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเพื่อสังคมเชียงแสน จึงได้คิดกิจกรรมที่เรียกว่า ทักษาโหรา บูชาพระธาตุ ซึ่งเป็นการนำเอาโหราศาสตร์และประเพณีความเชื่อของชาวล้านนามาผูกกับการท่องเที่ยว ทำให้การมาเยือนเมืองโบราณแห่งนี้ มีสีสันถูกใจสายมูเลยแหละครับ
เออปีนี้จะมีโชค โชคใหญ่เกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าของเคยเคยคิดเคยปรารถนาอยากจะได้
ครับ
โชคลาภก็จะมากับเพศทางฝ่ายแม่เนาะปีนี้คือถือว่าเป็นโชคดี
ครับผมโอ้
เป็นเป็นดาวที่สุภโชค
งานส่วนใหญ่จะไปทางด้านไหนฮะอันนี้มันมีการแสดง
งานปีนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่าเป็นเป็นดาวของศิลปิน อยากถามอะไรถามได้
ตอบตอบยังครับแต่งเมื่อไหร่ <laughs> ไม่ตอบผมเลย
จะแต่งเมื่อไหร่แต่งเมื่อไหร่
ผมรอฟังอยู่ครับ
แต่งเมื่อไหร่ปีนี้
ปีนี้มีไหมครับ
ปีนี้ก็ได้
ไม่มีเดี๋ยวเป็นปีหน้าเพราะว่าติดโควิดมาแล้วเกิน
ปี ปีนี้ก็ได้ เพราะว่าดาวดาวตัวนี้เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ดาวศุกร์เนาะ
ครับ
ดาวศุกร์เนี่ยจะเป็นเรื่องของความสุขแล้วก็ความศรีวิไล
โอเค
แต่งปีนี้ก็ได้
โอ้โห
ฟังคำทำนายดวงชะตาราศีปีนี้ล้วนแล้วแต่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เพื่อเสริมดวงให้รุ่งโรจน์ขึ้นไปอีก
นิดนึงนะครับ
หนุ่มแม็กกี้ขอทำเครื่องสักการะแบบล้านนาเพื่อจะนำไปบูชาพระธาตุด้วยครับ
ก็เรียกไง โอ
เครื่องสักการะล้านนาจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ห้าแบบนะครับ
้ ตัวอย่างก็คือแบบนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อันนี้คือ
สุ่มหมากเบงครับ
สุ่มหมากเบง
ครับ หมากเบง
นะครับ และอันนี้คือ
สุ่มดอกครับ
สุ่มดอก
ครับ
อ่าอันนี้คือ
สุ่มภูครับ
สุ่มภู
แล้วก็นี่ก็คือสุ่มเทียนนะครับ
สุ่มเทียนอ๋อจะมีอยู่สองอันเล็กๆนะ
ใช่ครับ
แล้วไฮไลท์วันนี้ที่แม็กกี้ว่าแม็กกี้จะทำอันนี้แหละก็คืออันนี้คือ
สุ่มดอกผึ้งครับ
สุ่มดอกผึ้ง
รอบนะครับ
อ่า
ไม่ต้องจุ่มลึกนะครับ
ครับผมปึ๊บ
ยกตัวขึ้นนะครับหนึ่งนะครับ
ไม่ยากอ่าไม่ยาก
แล้วก็จับที่ตัวหัวไชเท้าของดอกผึ้งนะครับ ความเรียบร้อยนิดนึงครับ แป๊บเดียวก็ได้ละหนึ่งดอก
หนึ่งดอกอ๋อได้แล้ว
ผูกดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์แล้ว ทำเครื่องสักการะแบบล้านนาของตัวเองแล้ว ก็ได้เวลานำเครื่องสักการะไปบูชาพระธาตุพร้อมกับเที่ยวชมเมืองโบราณเชียงแสนกันครับ
แต่ก็มีการเพาะปลูกข้าวกล้าเหมือนกัน แล้ว ก็คือใช้กินอยู่ในพระราชวัง อันนี้เป็นวัดป่าสักนะครับ วัดป่าสักนี่จะเป็นศิลปกรรมที่รวมห้าชาติอยู่นะครับ ก็จะมีจีน พม่า หริภุญชัย สุโขทัย แล้วก็เขมร
นี่นะฮะ
ครับ เป็นศิลปะปูนปั้นที่งดงามที่สุดในเมืองเชียงแสน
ครับ
วัดนี้เป็นวัดใหญ่เพราะว่าเป็นวัดของสังฆราช
ครับ
สมัยของพญาแสนภูเนี่ยท่านสร้างวัดนี้ เมื่อท่านได้ตะตุ่มเบื้องขวาของพระพุทธเจ้ามาจากเมืองปัตตลีบุตร
โอ้โห
แล้วก็เอามาสร้างเป็นสถูปเจดีย์ตรงนี้
ครับ
คือท่านไปค้าขายกับประเทศไหนนะครับ ท่านก็เลยเอาศิลปกรรมของประเทศนั้นน่ะ
ครับ
มาเป็นสถาปัตยกรรม
ครับ
ปูนปั้นที่งดงามที่สุดในเมืองเชียงแสนเลย อย่างตรงล่างสุดจะเป็นลายหน้าการนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ลายหน้าการ ตัวตัวหน้าการเนี่ยเราได้รับอิทธิพลจากฮินดู ศาสนาพราหมณ์ เขาบอกว่าตัวหน้าการเนี่ยการก็คือการเวลา มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอิศวรท่าน ทรงบำเพ็ญ แล้วก็มีตรงไอตัวหน้าการนี่กระเด็นออกมาจากนักคิ้วขนงของท่าน
ครับครับ
พอกระเด็นออกมาปุ๊บมันก็บอกว่ามันหิวมันอยากจะกิน
ครับ
กินอะไรก็ได้
ครับ
พระอิศวรก็เลยบอกว่ามึงก็กินตัวมึงเองสิ มันก็เลยจับขาจับแขนหักกิน
อืม ครับครับ
เหลือแต่เหลือแต่หัวน่ะ
โอ้หน้าการ
แล้วมันกินทุกอย่าง แม้แต่ตัวของมันเองมันก็กิน
โอ้โห
ก็คือการเวลา
กาลเวลา
เขตเมืองโบราณเชียงแสนมีอาณาบริเวณไม่กว้างนัก แต่มีวัดอยู่ถึง เจ็ดสิบหก วัด จนมีคำกล่าวว่า จะพบวัดอยู่ทุกชั่วระยะไก่บินตกครับ หลังจากเที่ยวชมจนทั่วแล้วหนุ่มแม็กกี้ก็นำเครื่องสักการะไปบูชาพระธาตุตามทิศที่เป็นมงคลของเจ้าชะตา เป็นอันครบถ้วนตามขั้นตอนการทำกิจกรรมทักษาโหราบูชาพระธาตุซึ่งเป็นการสร้างกิมมิคและทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวได้อย่างดีจริงๆครับ คุณผู้ชมที่สนใจจะมาท่องเที่ยวทั้งที่เมืองโบราณเชียงแสน
ชื่อวัดมหาโพธิ์
และสัมผัสวิถีชุมชนไทยลื้อที่บ้านศรีดอนชัยอำเภอเชียงของ สามารถวางเส้นทางต่อเนื่องกันได้สะดวกมากๆครับ โดยติดต่อสอบถามข้อมูลได้ จากเพจชุมชนศรีดอนชัยไทยลื้อจังหวัดเชียงราย และเพจศูนย์รวมกิจกรรมท่องเที่ยวเชียงแสนครับ
และนอกจากที่ผมจะได้สัมผัสเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองโบราณเมืองเชียงแสนแห่งนี้แล้วนะครับยังมีกิจกรรมที่ผมประทับใจมากๆนั่นก็คือ กิจกรรมทักษาโหราบูชาพระธาตุที่วันนี้ผมบอกเลยว่าความรู้สึกที่ผมได้รับไปเนี่ยมันเต็มเปี่ยมมากๆเลยผมอยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาทำกิจกรรมแบบนี้มาเที่ยวดูวิถีชุมชนของจังหวัดเชียงรายรวมถึงชุมชนศรีดอนชัยอำเภอเชียงของด้วยครับวันนี้รายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมหมดเวลาลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับอย่าลืมนะครับทุกวันอังคารบ่ายสองโมงช่องห้ากดหมายเลขห้าแล้วเจอกับผมครับแม็กกี้ครับวันนี้สวัสดีครับ